หมอเหมียว คายเหมียวคาย แพนด้าหนวด แพนด้าหนวดนั่งให้กำลังใจหลวงปู่ทำงาน ปู่ทำงานตรงโน้นบ้างตรงนี้บ้าง วันนี้ปรับดินตรงนั้นได้ ยังไม่เรียบร้อยดีนะ ปรับดินตรงนั้นก็เลยยังไม่ได้เท ปรับพรุ่งนี้ปรับอีกหน่อย <laughs> ยังไม่มีช่างมาครับ ทำไปก่อน น้องเหมียวก็รออยู่ตรงเนี้ย ดูให้กำลังใจหลวงปู่ ใจจะค่ำแล้ว ค่ำแล้วหลวงปู่ไปให้อาหารน้องเหมียวในบ้านมาแล้ว ตอนให้อาหารไม่ได้ถ่ายนะ มาถ่ายตรงนี้ต่อ แม่สีทอง สีทองก็อยู่ตรงนี้กับหลวงปู่ สีทองนู้น อันนี้ศรีสุดา ศรีสุดาอยู่นี่ นี่มาถ่ายบรรยากาศยามเย็นให้กับทุกท่านได้ดู กอไก่ก็กินข้าวแล้ว กินข้าวแล้วเนาะ ตอนที่ให้ก็เมื่อกี้ก็ไม่ได้ถ่าย เพราะว่าให้ทางนู้นบ้าง ให้ทางนี้บ้าง เดี๋ยวไปถ่าย <laughs> บรรยากาศข้างในบ้าน ให้กับทุกคนได้ดูยามเย็น ทักทายยามเย็นกันนะ ยามเย็น กอไก่กินข้าวแล้วก็เตรียมนอนแล้วเด้อ ไม่มีลิงจ๋อละ ลิงจ๋อไม่เข้ามาละ จ๋อไม่เห็นเนาะ แล้วก็งูเหลือมก็ไม่มีแล้ว ฝนไม่ตก ฝนไม่มาเนาะ นะ หาที่นอนลูกนะ กินข้าวกันแล้วครับ กินข้าวกันแล้ว เตรียมหาที่นอนเด้อ คุยกันก่อนก็ได้ลูก เล่นกันคุยกันก่อนเนาะ ห้ามตีกันนะ ไก่กับไก่ห้ามตีกันนะ อยู่ด้วยกันในวัดเนาะ เข้ามาในบ้าน มาในบ้านใหญ่ น้องเหมียวใครยังกินข้าวไม่เสร็จก็กินต่อนะลูกเด้อ กินเออ <laughs> กินแล้วก็นั่งเล่นเนาะ มาดูทางนี้ดิ มาดูนี่ดิ เอากินแล้วก็มานั่งเล่นกัน มานั่งเล่นกันตรงนี้ เป็นบรรยากาศสบายๆครับ สบายๆ สบายๆ ใกล้ค่ำยามเย็น อ่ะ เรียกชื่อหน่อย เรียกชื่อหน่อย น้องส้ม ไม่ใช่ <laughs> ส้มขาวอยู่นี่ อันนี้ส้มขาว ทอง ทองอ่อน ทองอ่อน ส้มขาว น้องอะไร หนึ่งอนง หนึ่งอนงเหลือคนเดียว อยู่คนเดียวเนาะ นี่เพชรดำน้อย ช่อผกา อันนี้ใคร น้องส้มอ่อน อันนี้ใคร ทองใหญ่ ทองใหญ่กินนมนะ กินข้าวแล้วก็กินนม จามจุรี จามจุรี นี่บุญ บุญสม บุญสม อันนี้ใคร บุญชัย บุญชัยอยู่ในนี้นะ บุญชัยอยู่ในมุ้ง บุญชัย ส่วนน้องสองสีเทาลายอยู่ในบ้าน ไม่ได้มา บนนี้ใครเห็นไหม มันไม่เปิดมุ้งแล้วนะ เดี๋ยวยุงจะเข้า สองสีเทาลายอยู่นี่นะ นอนอยู่นี่ ถ่ายผ่านมุ้งไปอาจจะไม่ชัด ไม่เป็นไรเนาะ ใครเล่นในนั้นนะ เตรียมนอนแล้วเหรอ เตรียมจะเข้านอนแล้ว เตรียมจะเข้านอนแล้วเหรอ เข้าเลยก็ได้ เข้าเลยก็ได้ <laughs> ใครเตรียมเข้านอนในมุ้งแล้ว บางเหมียวก็อยากจะนอนแล้ว บางเหมียวก็ยังเล่นอยู่ นวรัตน์ เจนวรัตน์ เจนวรัตน์อยู่นี่ เจนวรัตน์อยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเขาก็ขึ้นนอนตรงนี้แหละ เจนวรัตน์กับจินตลา จินตลาอยู่บนนั้นแล้ว จินตลาอยู่บนนั้นแล้ว หลวงปู่ไปดูทางนี้ต่อเนาะ ไปดูทางนู้นต่ออีกนิดนึง เต่าทองน้องมีบุญ เต่าทองน้องมีบุญอยู่ในสวนผักบุ้ง อยู่ในกอผักบุ้งเนาะ มีอาหารกินเนาะ ผักบุ้งกินผักกินอาหาร พืชผักต่างๆ นะครับ มาด้านนี้ใครเอ่ย นี่ใคร ทรัพย์สวี ทรัพย์สวี ช่อผกาอยู่นี่ ช่อผกา ช่อผกาก็เตรียมหาที่นอนแล้ว <laughs> ช่อผกาเตรียมหาที่นอน เตรียมขึ้นนอนเนาะ นอนตรงไหน นอนตรงไหน เฝ้าอาหารไว้ก่อนเนาะ เฝ้าอาหารไว้ก่อน นอนตรงไหนดี อาหารตอนนี้เก็บถ้วยล้างเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวก็นอนกันเนอะ ทางนี้นอนแวะนี่ก่อนดิ แวะทางนี้ก่อน ใบไม้ร่วงมือไม่ได้เก็บไม่ทันละ ไม่ได้เก็บเลยทางนี้ ทำงานข้างนอก ไม่ได้เก็บข้างใน นี่ส้มขาว ส้มขาวเล็ก ส้มขาวเล็ก สี่สีลูกสี่ สี่สีลูกสี่อยู่นี่เนาะ อันนี้สี่สีแว่นดำ สี่สีแว่นดำนอนตรงนี้ลูก สี่สีแว่นดำ ใครอยู่บนนั้นอีก โอ้ ใครอยู่บนนู้น <laughs> หนุ่มหล่อดำขาว หนุ่มหล่อดำขาวอยู่บนนั้น ตรงนี้ใคร นี่แพนด้าเทาใหญ่ แพนด้าเทาขาวใหญ่ นั่งตรงนี้เนาะ ก็มีสถานที่ให้วิ่งเล่น ให้พักผ่อนตามสบายๆ หลายๆ ที่หลายๆ ทางกว้างขวาง น้องเหมียวแล้วก็ ตอนนี้น้องเหมียวเหลือน้อย เหลือ 30 กว่าเหมียว 30 กว่าเหมียว จากเดิม 60 กว่า ตอนนี้เหลือ 30 กว่า มาเอาน้องเล็กสิลูก น้องเล็กอยู่ไหน น้องเล็ก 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 เล็กเล่นอะไรลูก ซ้อมเล็บเหรอ ซ้อมออกกำลังกาย ฝนเล็บ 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 <laughs> น้อง แข็งแรง แข็งแรง น้องมีสุข มีสุขขึ้นต้นไม้ ขึ้นเสาแล้ว น้องมีสุขขึ้นเสา ใครน้องอะไรกอดขาอยู่นั่น น้องอะไรลูก <laughs> ส้มเปรี้ยว ส้มเปรี้ยว น้องกอดขาพี่ กอดขาเพื่อน เพื่อนจะขึ้นแล้ว เพื่อนจะขึ้นต้นไม้แล้ว ขึ้นต้นเสา นี่กินอาหารแล้วก็ กินอาหารกินนมแล้วก็พักผ่อนสบายเนาะ น้องหนึ่งเดียวดู หนึ่งเดียว หนึ่งเดียวอยู่ตรงนี้ หนึ่งเดียวจะนอนแล้วเหรอลูก จะนอนแล้ว หนึ่งเดียวจะนอนแล้ว จะนอนแล้ว จะนอนหนึ่งเดียว มีสุข น้องมีสุข น้องมีสุข อันนู้นน้องส้มเปรี้ยว ส้มเปรี้ยว หางเปรี้ยว ส้มเปรี้ยว นอนพักผ่อนลูกเนอะ หลวงปู่มาเยี่ยมตอนเย็นครับ มาทักทายตอนเย็นให้ มาถ่ายภาพให้ FC ได้ดูได้เห็นกันเนาะ มาด้านนี้มาดูแม่สามสีนวล สามสีนวลนอนอยู่กับลูกตรงนี้เนาะ สามสีนวลนอนอยู่กับลูกตรงนี้ ปู่มาเยี่ยมตอนเย็นครับ เย็นกินข้าวแล้วเนาะ พักผ่อนสบายใจลูกนะ พักผ่อนสบายใจนะ หายดีแล้ว แข็งแรงดีแล้วเนาะ ครับ อยู่ดีมีสุขลูกนะ มาด้านนี้ <laughs> ใครเอ่ย นวลน้อง อันนี้นวลน้อง นวลน้องอยู่คนเดียวครับ อยู่คนเดียวในบ้านนี่เนาะลูก อยู่คนเดียวในนี้เนาะ เปลี่ยนมุ้งละ เอามุ้งนั้นไปซักสลับสับเปลี่ยนกันเนาะ มุ้งสีเหลืองบ้าง มุ้งสีฟ้าบ้าง เปลี่ยนกันไปเนาะ อยู่ในนี้ พักผ่อนอยู่นี่นะลูกเนอะ อยู่คนเดียวนะลูกนะ อยู่เดียว เดี๋ยวแข็งแรงแล้วค่อยออกไปข้างนอก ก่อนออกข้างนอกจะทำวัคซีนก่อนนะลูกนะ ทำวัคซีนก่อนค่อยออกข้างนอกนะ ช่วงนี้ยังออกไม่ได้นะลูก ข้างนอกยังไม่ปลอดภัย มีโรคร้ายข้างนอกอยู่นะครับ ส่วนห้องอื่นๆ ที่ว่างอยู่ก็ได้ฆ่าเชื้อ ได้น้ำยาฆ่าเชื้อมาเนาะ ก็พ่นน้ำยาฆ่าเชื้อไว้ กับหลายๆ ที่หลายๆ จุดที่คิดว่าจะมีเชื้อปะปนเปื้อนนะ ก็พ่นไว้ เพื่อไว้ให้น้องเหมียวได้วิ่งเล่นอยู่อาศัย จะได้ปลอดภัยนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดี ฆ่าเชื้อด้วยเครื่องพ่นยาฆ่าเชื้อที่ FC ส่งมาให้นะ น้ำยาฆ่าเชื้อนั่นนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอนำภาพวันนี้ให้กับทุกท่านได้รับชม รับดูรับชมกันไว้ประมาณนี้เนาะ คลิปอาจจะไม่ได้ <laughs> เห็นเกี่ยวกับหลวงปู่ทำงานนะ เพราะหลวงปู่ทำงานตรงนู้น ก็จะไม่ได้ถ่ายให้ดูหรอก เพราะเป็นการทำงาน จะให้ดูเฉพาะน้องเหมียว น้องเหมียวอยู่ที่นี่เนาะ ส่วนเหมียว น้องเหมียวลูกของแม่ ลูกของแม่ ลูกของแม่สีหมอกที่อยู่กับพี่หนานสายัณห์ ก็ได้ข่าวแจ้งว่าจากไป ครับ ส่วนลูกนั่นนะ ยังเหลืออีกสองตัวนะ ลูกของแม่สีหมอกที่ไปอยู่เขาบ้านพี่หนานสายัณห์ดูแลอยู่เนาะ เหลือสองเหมียว ก็ยังไม่รู้ว่าอาการจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ส่วนน้องเหมียวที่นี่ก็คงไม่มีปัญหาอะไรเนาะ ถ้าผ่านพ้นไปได้ด้วยดีก็ขอให้น้องเหมียวทุกเหมียวอยู่ดีมีสุข ปราศจากโรคทั้งหลายนะลูกเนอะ อยู่ดีมีสุขนะ ก็ขออนุโมทนาสาธุกับศรัทธาสาธุชนญาติธรรมกัลยาณมิตรทุกคนทุกท่านเนาะ ที่มีความรักความเมตตาต่อน้องเหมียว ได้ช่วยเหลือดูแลเรื่องการเป็นอยู่ของน้องเหมียว น้องไก่ น้องหมา <laughs> รวมทั้งหลวงปู่และสรรพสัตว์ทั้งหลาย ที่ได้ร่วมด้วยช่วยกันดูแลน้องเหมียวตรงนี้มาด้วยกันตลอดมาครับ พร้อมทั้งร่วมกันสมทบปัจจัยมาให้หลวงปู่ได้สร้างบุญต่อ ด้วยการทำเทพื้นพุทธคยาเจดีย์ศรีปงชัย ถวายไว้เป็นพุทธบูชา ณ วัดปงชัยแห่งนี้นะ ก็ขออนุโมทนาสาธุ ขอบุญกุศลทั้งหลายจงอำนวยพรให้ทุกคนทุกท่านพบความสุขความเจริญ มีความสุขกายสุขใจ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทั่วกันทุกคนทุกท่านเทอญ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติไว้เท่านี้ก่อนเนาะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอความสุขจงมีแด่ทุกคนทุกท่าน ทั่วกันทุกคนทุกท่าน สาธุ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง อุ๊ย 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 เล่นอะไรกัน เล่นกัน เล่นอะไรกัน เหมียววัดตอนนี้เหลือที่นี่นับที่นี่นะ เฉพาะที่นี่ ก็อยู่ในเฉพาะเหมียววัดตอนนี้ 35 เหมียว 35 เหมียวด้วยกัน 35 เหมียวครับ ขออยู่ด้วยมีสุขแล้วเนอะ ห้ามเป็นอะไรอีกแล้วนะ ห้ามเป็นอะไรต่อไป ให้อยู่ด้วยกันด้วยความรักความสามัคคีอยู่ด้วยกัน <laughs> อย่างมีความสุขลูกนะ อย่างมีความสุขนะ หลวงปู่กับ FC ร่วมใจกันทำสถานที่ให้อยู่อย่างมีความสุขแล้วเนาะ เราก็อยู่อย่างมีความสุขนะ ปลอดภัยจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวง สาธุ